สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเล่าดีๆที่นำมาแบ่งปันนะคะ มีคำกล่าวขององซานซูจีบอกว่าความหวังที่ปราศจากความเพียรก็มีค่าเท่ากับความสิ้นหวังค่ะ คุณสามารถเลือกมองว่าความล้มเหลวคือจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่าง หรือคุณสามารถเลือกมองว่าความล้มเหลวคือประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ จะเลือกแบบไหน เหมือนกับเรื่องนี้นะคะหลังงานเลี้ยงส่งประธานบริษัทแห่งหนึ่งที่ปลดเกษียณ เขามอบซองสองซองที่ระบุหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองให้กับประธานคนใหม่แล้วบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบกับวิกฤตที่แก้ไขเองไม่ได้ ให้เปิดซองหมายเลขหนึ่งและเมื่อพบวิกฤตครั้งถัดไป ให้เปิดอีกซองที่เหลืออยู่ ไม่กี่ปีหลังจากนั้น บริษัทก็ต้องประสบกับวิกฤตครั้งสำคัญ ประธานคนใหม่นึกเรื่องซองจดหมายขึ้นมาได้ จึงเปิดเซฟแล้วหยิบซองแรกขึ้นมา ในนั้นมีข้อความระบุว่าตำหนิประธานคนก่อนหน้าคุณ แน่นอนว่าเขาทำตามคำแนะนำนั้น หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี เขาก็พบวิกฤตที่แก้ไม่ได้อีกครั้ง จึงตัดสินใจเปิดซองหมายเลขสอง ซึ่งระบุข้อความไว้ว่า เตรียมซองสองซองเหมือนที่ผมเตรียมให้คุณ แก่คนที่จะมาทำงานแทนคุณคนที่มีความรับผิดชอบจะยินดียืดอกรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น แต่บางคนผิดพลาดแล้วไม่เคยคิดที่จะเรียนรู้จากมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความผิดพลาดขึ้น เรามีทางเลือก สองสาม อย่างที่ทำได้ คือละเลยมันไป ปฏิเสธปัญหา และอีกวิธีการคือการยอมรับและเรียนรู้จากมัน ในชีวิตมันเป็นเรื่องง่ายที่จะเอาแต่กล่าวโทษคนอื่นแต่ถ้าทำแบบนั้นตัวคุณเองก็จะไม่มีวันพัฒนาไปไหนได้เหมือนกัน มีวิธีขึ้นลงบันไดแบบไม่ให้เมื่อย ก็อย่าไปนับจำนวนขั้น อย่าเอาใจไปจดจ่อตรงนั้น ไม่ต่างอะไรกับการขึ้นเขาอย่าไปมองยอดเขา เช่นเดียวกัน อย่าไปกลัวความล้มเหลว ความผิดพลาด เป็นสิ่งคู่กับการทำอะไรใหม่ๆ ให้มองมันเป็นโอกาสของการเรียนรู้ และโอกาสแห่งการเติบโต